สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้พูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะ ในช่องเนี่ยทำ pick a deck pickacard เรื่องความรักเยอะมากๆนะคะ หัวข้อที่หยิบมาทำกันวันนี้นะคะก็คือ เวลาที่เขาไม่ได้เจอกับเราเนี่ย เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาในที่นี้พี่หมอปล่อยฟรีเลยค่ะ เขาไหนก็ได้นะ อยู่ที่ว่าคุณจะนึกถึงใครนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มารอฟังคำทำนายหรือว่ามาดูกันว่าพลังงานของเขาคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เหมือนเดิมนะคะไพ่ที่หยิบมาเล่นวันนี้มีทั้งหมด 3 สำรับเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีสำรับใหม่ เข้ามาให้ทุกคนได้เล่นกันก็คือสำรับที่ 2 เดี๋ยวพี่หมอก็จะเล่นด้วยนะ มีเขาไว้ในใจยังไม่รู้เขาไหนเหมือนกันนะ ยังไม่รู้จะเอาเขาไหนมาเล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นไปกับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ เหมือนเดิมเราเรียงกันสำรับที่ 1 2 และ 3 นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะ ให้ทุกคนทำสมาธิ 10 วินาทีในการเลือกไพ่เหมือนเดิม หรือขั้นตอนนี้เนี่ยใครจะกดหยุดคลิปแล้วก็ไปทำสมาธิเองนะคะ เลือกสำรับไพ่ที่ชอบให้ได้ก่อน เลือกได้แล้วก็ไปกด time stamp ใต้คลิป ฟังคำทำนายของแต่ละสำรับได้เลยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วจับเวลา 10 วินาทีค่ะ โอเค คิดว่าครบ 10 วินาทีแล้ว ก็จะหยิบไพ่สำรับที่ 3 ไพ่สำรับที่ 2 ออกไปก่อนตามสเต็ปนะคะ เราจะเริ่มกันจากไพ่สำรับที่ 1 ก่อน เหมือนเดิมเราทวนหัวข้อกันอีกสักครั้งแล้วกันนะคะ เวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาคิดถึงเราบ้างไหม อ่ะ พี่หมอจะเป็นตัวแทน คนที่เลือกไพ่สำรับที่ 1 นะคะ ควีนเหรียญ 6 เหรียญ Tower 2 ไม้ 10 เหรียญ ห้าไม้ หกไม้ เอ๋สำหรับนี้พลังงาน แปลกๆนะ แปดถ้วย The Magician และสามดาบ คนที่เลือกไพ่ สำรับแรกเนี่ย พี่หมอไม่สามารถรู้สึกถึงพลังงาน หมายถึงคนที่คุณนึกถึงอะ มันไม่ใช่คนในเชิงความรักอะ แต่มันเป็นพวกเรื่องแบบที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ หรือว่าการงานอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะคะ งั้น พี่หมออ่านเผื่อๆไว้แล้วกันเนาะ อ่ะ ขอเอาจากที่ตัวเองเห็นก่อนนะคะ ถ้าถามถึงเขา เขาไหนก็ตามที่คุณนึกนะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม พี่หมอมองว่า มีแหละ มีนะ มันมีไพ่6ไม้นะคะ แล้วมันก็มีไพ่2ไม้ พี่หมอว่า2ใบนี้มันอาจจะไม่ได้พูดถึงความคิดถึงแบบ 100% ไม่ได้สื่อตรงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันให้ได้ energy มันให้ไปในโทนนั้นได้ เพราะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณนั่นเองนะ แปลว่าเขาต้องคิดถึงเราสิ ถ้าเขาไม่คิดถึงเราอ่ะ เขาจะสื่อสารอะไรกับเรา ทีนี้ประเด็นที่พี่หมอเห็นต่อมาเนี่ย คือมันมาในลักษณะของ การได้รับโอกาสก็ได้ <laughs> หรือว่า เนี่ย การได้รับโอกาส การได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึง เอางี้ พูดลงไปเลยนะ พี่หมอรู้สึกสอง point หลักๆ สองโจทย์แล้วกัน สองเรื่องแล้วกัน หลักๆเลยนะ ที่ตัวเองจับได้ก่อนเลยนะคะ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ มันมีโอกาสจะเป็นอารมณ์เหมือนคุณไปสมัครงานไว้อะค่ะ แล้วคุณก็อยากจะรู้ว่าคนที่คุณไปคุยกับเขาวันเนี้ย ที่คุณไปสอบสัมภาษณ์กับเขาวันเนี้ย เขาจะรับเราไหมอะ ตอนนี้เขาคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันมีเวนี้เกิดขึ้นเยอะ หรือจะเป็น ในเวของ คนที่คุณน่ะไปขอความช่วยเหลือเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาแบบได้นึกถึงเรื่องที่เราเนี่ย คือเอาจะว่าไปคือสำหรับเนี้ย คุณไม่ได้นึกว่าเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะ แต่คุณนึกว่าเขาอ่ะจะตอบรับ สิ่งนั้นไหมมากกว่านะ อันนี้ที่พี่หมอสัมผัสได้นะ แล้วเหมือนกับคุณเนี่ยก็กำลังรอการติดต่อมาของคนคนนี้ รอการติดต่อกลับมาของเขาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าพูดเรื่องความรักอ่ะ มันก็ได้อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ มันมีไพ่6ไม้ มีไพ่2ไม้ที่บ่งบอกตรงนั้น ถ้าเป็น part ความรัก คุณจะต้องคนคนนี้คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาจะต้องเป็นคนที่คุณเพิ่งมีปัญหา เพิ่งทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ แล้วเขาก็นิ่งไปเลย อาจจะแบบว่าคุยอะไรกันไม่รู้อยู่ก่อนหน้า แล้วอยู่ๆก็ทะเลาะกัน แล้วก็คือแบบ คนคนนี้เขาก็หายไปเลย นิ่งไปเลย หรือเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้พูดเลยว่าเขาพอใจหรือไม่พอใจ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบ ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้เธอคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ย ท้ายสุดอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นความคิดถึงเห็นปะ แต่คือมันเหมือนคุณอยากรู้ว่าเขาจะเอายังไง เขาจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง หรือว่าเขารอให้คุณน่ะทำยังไงหรือเปล่า คือมันเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะ แค่นั้นเลย ถ้าคุณนึกว่าเขาคิดถึงคุณไหม ก็คืออยากรู้ว่า เขากำลังคิดถึงฉันไหม เขาต้องการอะไรจากฉัน อยากให้ฉันทำยังไง อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันเป็น energy นั้นนะ ถ้าเป็นความรักนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะ อยากจะรู้ว่าเขาจะตอบรับเราไหม หรือการเงินเนี่ยอยากจะรู้ว่าคนคนนี้เขาจะช่วยเหลือเราได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็น part นี้หมดเลย ซึ่งอยู่ในช่วงที่คุณเนี่ยกำลังรอการติดต่อมาจากเขาคนนั้นนะ ถ้าถามพี่หมอนะ พี่หมอมองว่า มันก็จะมีโอกาสในการได้ที่เขาจะติดต่อคุณกลับมาแน่นอนนะคะ แต่ถ้าถามถึงผลลัพธ์ของมัน อันนี้บอกเผื่อให้แล้วกันเนาะ เรามานั่งมองหาว่าเขาคิดถึงเราไหม แต่สำหรับที่หนึ่งนี่คือเล่นพี่หมอมาเป็นประเด็นที่แบบว่ามันเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาตั้งคำถามนี้เลยอะอารมณ์แบบนั้นไปนะ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะ เขาจะคอนแทคกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะตอบรับคุณหรืออะไรใดๆอะแต่ว่าข้อเสนอมันอาจจะมี ความจุกจิกหรือต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อย ต้องแก้ไขอะไรบางอย่าง มันไม่ค่อยลงตัว แต่เดี๋ยวมันก็จะดีลได้นะคะ การเงินก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะของเรื่องของผลประโยชน์ หรือคุณกำลังรอข่าวดีการเงินอยากเขาคอนแทคกลับมาคาดหวังว่าเขาคิดถึงเราหรือพิจารณาเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะคอนแทคกลับมาเหมือนกัน แต่ก็เช่นเดิมนะคะ มันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าเงื่อนไขหรืออะไรที่มันไม่ลงตัว ซึ่งจะต้องไปคุยกันใหม่ ไปดีลกันใหม่ ไปหาตรงกลางร่วมกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของความรัก คนที่คุณนึกถึง เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึง คุณ คำถามของคุณน่ะจริงๆต้องถามว่าคนที่เรานึกถึงอ่ะเขานึกถึงเราอยู่บ้างไหมตอนนี้เขาต้องการอะไรจากเราคือคุณไปอยากรู้ประมาณนั้นนะซึ่งก็ต้องบอกว่าก็มีค่ะก็มีนึกถึงบ้างนะก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้นะคะเขาก็นิ่งๆช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งๆเนาะนิ่งๆอยู่แล้วก็ถ้าถามว่าเขายังโกรธ เรื่องที่เราทะเลาะกันไหมหรืออะไรไหมเนี่ยพี่หมอมองว่าคนคนนี้เขาไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่า เขาก็ไม่รู้จะพูดหรือเขาก็ไม่รู้จะสื่อสารอะไรกับคุณนั่นเองนะคะ อาจจะ กลับกันก็ได้นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรอให้คุณเนี่ยคอนแทคเขากลับไปนะ ไปคุยกันไปอะไรใดๆก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าถามว่าถ้าเกิดว่า คนที่เข้ามานั่งฟังเราเลือกสำรับนี้เนี่ยกำลังคิดว่าไม่ฉันจะไม่เป็นฝ่ายคอนแทคไปก่อนจะไม่เป็นฝ่ายง้อ แต่อยากรู้เขาจะมาไหมก็มองว่าก็มีเกณฑ์นะคะแต่ว่า ก็นั่นแหละค่ะมันก็ไม่ได้ smooth เท่าไหร่อ่ะเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายรอให้เราแบบอันนี้ไปมากกว่านะเพราะฉะนั้น เราไปตอบแค่คำถามที่ว่าเขาคิดถึงเราไหมแล้วกันเนาะคือมีละค่ะมีแต่เป็นในลักษณะของการพิจารณาในสถานการณ์ตรงหน้าว่าเราจะเอายังไงดีกับคนคนนี้อันนี้น่าจะเป็นการตอบที่เคลียร์ที่สุดแล้วไม่ว่า part ไหนด้วยนะคือคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาก็มีนึกถึงคุณแต่มันเป็นการนึกถึงในลักษณะของการพิจารณาไตร่ตรองดูก่อนว่าจะเอายังไงกับคนคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอ่ะโอ้โหสำหรับแรกก็เล่นกันเลยนะเป็น energy ที่ดูแบบว่าเหมือนคนเข้ามาเล่นเนี่ยก็ยังแบบ เอ๊ะเราควรตั้งคำถามนี้หรือเปล่าในการถามถึงคนนี้อยู่ด้วยซ้ำไปนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็จะอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเล่นสำรับที่2กันนะคะ ใครที่เลือกสำรับที่2หัวข้อก็คือ เวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาคิดถึงเราบ้างไหมพี่หมอจะเป็นตัวแทนนะคะในการ เปิดไพ่ให้คนที่เลือกไพ่สำรับที่2 The Star The Emperor คนนี้เป็นคนมีมาดนะ <laughs> คนที่คุณนึกถึงเนี่ย โอ้โห The Sun พี่หมอก็อ่านไพ่ให้มันเวอร์ได้นะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง <laughs> อัศวินไม้นะคะ สองถ้วย แปดไม้ 10เหรียญ 10ไม้ 9ดาบ และ Wheel of Fortune โอเค ถ้าถามว่า พี่หมอแอบเลือกสำรับนี้นะ จริงๆก็ไม่อยากจะเลือกเลย เพราะว่า เวลาตัวเองเลือกไพ่สำรับไหนทีไรเนี่ยคำทำนายมันมักจะออกมา อุ๊ยขอโทษค่ะ พี่หมอเตะขากล้องอีกแล้วอ่ะ ขอดูหน่อยซิขยับหรือเปล่า ได้อยู่เนาะ ที่ไม่อยากเลือกเพราะว่าตัวเองเนี่ยเลือกทีไรเนี่ยคำทำนายมักออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ทุกทีเลย เวลาเล่นกับคนอื่นอะ ไม่รู้ว่าไปแกล้งคนอื่นหรือเปล่าอะนะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ อ่านง่ายมากนะ หลังจากที่เจอสำรับที่1แกงกันมานะ ก็แน่นอน Energy ไพ่สำรับที่2เป็นคนรัก เป็นคนแอบชอบ เป็นใครก็ได้ที่มัน แต่มันต้องมีปฏิสัมพันธ์นะ แอบชอบไม่น่าใช่ น่าจะเป็นคนรักอะค่ะ คนคุย ได้หมดอะทุกสถานะเลย แต่ขอให้เป็นความรักแล้วกันนะ คือ part ไพ่สำรับแรกอะมันมี energy อื่นโผล่มาด้วยนะคะ พี่หมอก็เลยรู้สึกว่ามันอ่านยากนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าต้องจับตรงไหนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ อ่ะ เรากลับมาสำรับของเราดีกว่าเนาะ คนที่เลือกไพ่สำรับนี้บอกเลยค่ะ เขาคิดถึงคุณทุกวันทั้งเช้าค่ำนะ อะไรอะไรก็คือคุณนะ แต่เขาเป็นคนมีมาดนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ คือไม่ชอบแสดงออก จะบอกว่าไม่ชอบแสดงออก เท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ พูดไม่เก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในใจของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณเนี่ยก็คือ number one ของเขาแหละนะ คุณคือความสุขของเขา กลางคืนก็คิดถึง กลางวันก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เวลาไม่ได้เจอก็คิดถึงเวลาได้เจอก็ยังคิดถึงอันนี้งงไหมเหมือนแบบว่าในหัวสมองของคนคนนี้มันมีแต่เรื่องของคุณนั่นเองนะคะมีทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วแล้วก็มีทั้งเรื่องในอนาคตด้วยนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคู่แต่งงานแล้วอ่ะ ก็อาจจะหมายถึง การสร้างครอบครัวสิ่งที่เขานึกถึงคุณนะคะ นอกจากความคิดถึงปกตินะก็คือเรื่องของการช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนับหมดเลยนะคะหรือบางคนตอนนี้อาจจะกำลังมีความคิดในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะอยากใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างนี้หลังจากที่แบบต่างคนต่างทำงาน ช่วยกันเก็บเงินสร้างบ้านถึงเวลาที่แบบต้องพักบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความคิดลักษณะนี้ขึ้นมาใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาคิดอยู่คือเขาอยากจะแต่งงานกับคุณหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามากทีเดียวหลายๆคนที่หมอมองว่ามีโอกาสเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคนนึงเนี่ย เวลา ที่คุณตื่นเขาหลับเวลาที่เขาหลับคุณตื่นอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เชื่อไหมว่ามันไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยอ่ะเขากลับรู้สึกว่ายิ่งไกลเนี่ยมันยิ่งทำให้เราใกล้กันเหมือนกับว่าเรายิ่งได้รู้จักนิสัยตัวตนกันและกันได้เห็นความจริงใจที่มีต่อกันเห็นความซื่อสัตย์ที่มีให้กันโอเคในบางเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะคะ สำหรับเรื่องระยะทางเนี่ยอยากเจอก็ไม่สามารถเจอได้ทันทีทันใด อยากมี skinship อยากกอดอยากอะไรมันก็ทำไม่ได้อะเนาะแต่เขาก็มีความสุข เขาก็มีความสุขกับการที่มีคุณอยู่ในวันนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราถามคำถามเนี้ยในช่วงเวลาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมแน่นอนว่าเขาคิดถึงแน่นอนแล้วเขาเป็นคนที่คิดมากเรื่องคุณด้วยถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มีปัญหาขึ้นมานะคะ จะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้ปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ไม่รู้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเครียดนะ เป็นคนที่ไม่ได้อยากที่จะแบบทะเลาะอะไรกับคุณเลยนะคะ พี่หมอมองว่า สำรับนี้เลี่ยนสุดแล้วยังไม่เห็นสำรับที่3นะแต่ถ้าเทียบกับสำรับแรกเนี่ยสำรับที่2ก็คือเลี่ยนไปเลยพี่หมอจะไม่บอกว่าตัวเองกำลังคิดถึงใครแต่ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นคนที่เลี่ยนได้เบอร์นี้เลยเนาะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะส่วน คนอื่นๆที่เล่นนะคะก็แน่นอนค่ะไม่รู้แหละว่าคุณคิดถึงใครแต่พี่หมอเชื่อว่า energy ของคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นในเชิงของความสัมพันธ์แบบ ความรักแน่ๆแหละไม่ได้เป็นแบบ energy ไพ่สำรับที่1แน่นอนเนาะ ก็ อ่ะตามนั้นค่ะเขาคิดถึงคุณนะคะในเวลาที่เขาไม่ได้เจอคุณแล้วเขาก็อยากจะเห็นหน้าคุณอยากอยู่ใกล้คุณอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอะไรอย่างนี้ ก็โอเคเนาะไม่ต้องพูดเยอะแล้วไหมเนาะเดี๋ยวสำหรับอื่นเขาจะหมั่นไส้เรานะคะก็ยินดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะในไพ่สำรับเนี้ยพี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่เขากำลังวางแผนเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวกับคุณอยู่ด้วยนะ จริงๆก็ ตัวคุณเองก็น่าจะได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคะคือต่างคนต่างคุยกันอยู่อะซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นนะคะยิ่งถ้าเป็นรักทางไกลเนี่ยบางคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแผนนั้นเนี่ยมันจะสำเร็จใช่ไหม มันจะไม่มีอุปสรรคอะไรใช่ไหมมันจะลุล่วงดีใช่ไหมบางคู่เขาอาจจะอยู่ไกลกันมากคนละ time zone เลยคนละประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ย การจะได้มาเจอกันบางทีก็มีอุปสรรคมากมายอะเนาะซึ่งพี่หมอบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเขากำลังพยายามจะทำแบบนั้นอยู่นะดีใจด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา <laughs> เลี่ยนไหมเดี๋ยวเรามาดู ไพ่สำรับสุดท้ายกันบ้างเสียงหลงกันเลยเดียวเชียวไพ่สำรับสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ Energy ของสำรับนี้เขาเห็นยังไงบ้างนะ อ่ะหัวข้อนะคะทวนกันอีกนิดนึงสำหรับที่3สำรับสุดท้ายนะคะหัวข้อที่เรากำลังเล่นกันอยู่เวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาคิดถึงเราบ้างไหมถ้าทุกคนพร้อมแล้วพี่หมอจะเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ สำรับที่3นะคะ ไพ่เดท อัศวินไม้ คิงเหรียญ เจ็ดไม้ สองเหรียญ Emperor สี่ดาบ The Sun Tower และไพ่ใบสุดท้าย เด็กถือไม้ ถ้าถามว่าเขากำลังคิดถึงไม่ใช่กำลังเนาะหัวข้อคือเวลาไม่ได้เจอกันเขาคิดถึงเราบ้างไหมก็คือก็มีบ้างอันนี้ก็ตอบตรงๆนะคะอาจจะไม่ได้ ตลอดเวลาขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับ energy ของสำรับที่2อันนั้นคือเขาแบบทุกเช้าค่ำแต่สำรับที่3เนี่ยพี่หมอมองว่าเขาจะคิดถึงเรา เป็นบางเวลาค่ะไม่ได้ตลอดเวลาแต่อ่ะมันก็ตอบคำถามนี้ได้อยู่ดีเนาะว่าบ้างไหมก็คือมีบ้างนะคะในเวลาไหนได้บ้างเนาะพี่หมอมองว่าเวลาที่เขาแบบ ไปเจออะไรที่มันแบบ เอาจริงๆนะเขาจะคิดถึงคุณเนี่ยในเวลาที่เขาสุขหรือทุกข์เรื่องใดเรื่องนึงแบบชัดเจนไปเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาสุขเวลาเขาไปเจอเรื่องนี้แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแฮปปี้จังเลยเขาจะนึกถึงเราเพราะว่าเขาอยากให้เราไปเจอกับความสุขแบบนั้นด้วยทีนี้พอพูดอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาเขาทุกข์เขาอยากให้เราไปเจอความทุกข์นะไม่ใช่นะคะแต่เวลาที่เขาทุกข์มากๆเนี่ยหรือเขากำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่แล้วเขานึกถึงคุณเนี่ยหมายความว่าเขารู้สึกว่าถ้ามีคุณอยู่กับเขาตอนเนี้ยตรงเนี้ยหรือเขาอยู่กับคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ไปช่วยเขาแก้ปัญหาหรืออะไรอะแต่เขาแค่รู้สึกว่าพลังงานบวกของคุณนะคะมันจะทำให้เขาแบบเหมือนออกจากความทุกข์ของเขาได้นั่นเองนะคะก็จะมี energy นี้ทีนี้ที่มาที่บอกว่าไม่ได้ตลอดเวลาขนาดนั้นนะเฉพาะในเวลาที่เขาเนี่ยสุขสุดๆไปเลยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าทุกข์สุดๆไปเลยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นหมายความว่าในเวลาปกติอาจจะหมายถึงการไปทำงานการใช้ชีวิตกิจวัตรต่างๆของเขาอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรา 100% ถ้าเขาต้องไปโฟกัสงานเขาก็จะอยู่กับงานถ้าเขาต้องไปโฟกัสกับความรับผิดชอบที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องไปอยู่กับมันนะคะมันทำให้เขาไม่สามารถพูดง่ายๆคือคนเขาไม่สามารถแยกโสตประสาทมาคิดถึงเราได้ขนาดนั้นนะแล้วก็ energy ของคนที่เลือกไพ่สำรับที่3พี่หมอมองว่ามีเกณฑ์เป็นคนเก่าคนที่แบบเพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยต่างฝ่ายต่าง move on ต่างฝ่ายต่าง move on แต่ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะแค่อยากรู้แหละว่าในขณะที่ฉัน move ไปข้างหน้าเนี่ยเอ๊ะคนนี้แฟนเก่าเราหรือคนคุยเก่าเราคนนี้เนี่ยเขายังมีคิดถึงเราบ้างอยู่ไหมนะอะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนที่เราเนี่ยก็มีบ้างเนาะถ้าเราไม่คิดถึงเขาเราจะมาเล่นคำถามนี้ไหมล่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่ามีนะคะ เขาเองก็เหมือนคุณแหละในบางเวลาของเขาอะค่ะ พี่หมอถึงได้บอกไงว่าคนที่เลือกไพ่สำรับที่3เขาจะคิดถึงเราในตอนที่สุขสุดและทุกข์สุดเพราะสุขสุดเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากแชร์กับใครนอกจากคุณณตอนนี้นะคะต่อให้เขามูฟไปข้างหน้าใช้ชีวิตประจำวันของเขาไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ ใน part ที่มันควรจะแบบเหมือนแบบได้แชร์อะไรกับใครอ่ะเขาจะนึกถึงคุณทันที เวลาที่เขามีความทุกข์เนี่ยยิ่งต้องนึกถึงเลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่เคยอยู่เคียงข้างเขามาตลอดอะเนาะแล้วพอมาวันหนึ่งมันไม่มี มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า มันก็แอบนึกถึงเราในเวลานั้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับนี้เนี่ยพี่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่เขาแบบเวลาที่เขานึกถึงเรา มันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะพี่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นคู่รักที่เพิ่งเลิกลากันไปเป็นแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไปคู่เนี้ยพี่หมอมองว่ามันจบกันอย่างดีด้วยนะคะคือพูดง่ายๆคือไม่ได้แบบมีปัญหา แบบไม่เผาผีอะไม่ได้จบกันแบบไม่ดีไม่ได้ toxic แต่ว่าเหมือนกับว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนหรือว่า เอาเป็นว่าทางเลือกในชีวิตของคนสองคนมันไปต่อด้วยกันไม่ได้ก็เลยต้องแยกย้ายกัน มันก็ยังจะมี ในแง่ของความรู้สึกดีอะค่ะที่มันยังมีให้กันสะสมเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขานึกถึงเราอะ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเขาโทรมาส่องมาเห็นสตอรี่ IG มาดูสตอรี่ IG นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะนั่นหมายความว่าช่วงนั้นเขาคิดถึงเรา เดาง่ายแค่นี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า จะบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงก็พูดไม่ได้มันก็แปลว่าเขาไม่คิดถึงจริงๆนั่นแหละแต่สาเหตุที่เขาไม่คิดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาก็ไปโฟกัสอยู่กิจวัตรประจำวันของเขานั่นเองนะคะไม่ใช่ว่ารังเกียจไม่ใช่ว่าโกรธอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ดีนะที่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะ ไม่ใช่ timing ของคนสองคนมากกว่าที่จะเดินไปพร้อมๆกันกับ บริบทอื่นๆในชีวิตได้เท่านั้นเองนะคะ อ่ะสรุปก็คือ คนที่เลือกไพ่สำรับที่3เนี่ยเขาก็คิดถึงเราบ้างบางเวลานะคะมีบ้างไม่ใช่ว่าจะไม่คิดถึงเลยนะคะ ก็ประมาณนี้หัวข้อที่พี่หมอตั้งใจทำมาให้ทุกคนเล่นกันนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวเราจะเล่น Pick a Deck แบบนี้ Pick a Deck Pick a Card สลับกันไปนะคะ อีกสักประมาณน่าจะแค่วัน2วันพี่หมอก็ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้จะลงช่วงวันไหน แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นว่าถ้ามันใกล้ วันที่19เมื่อไหร่ก็ น่าจะได้เล่นไม่เยอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มทยอยลงดวง12ราศีแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะลงไม่ทันสิ้นเดือนนะคะก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามดวง12ราศีประจำเดือนกันยายนด้วยนะแล้วก็ ดวง คนทั้ง7วันนะคะครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนก็จะตามมาหลังจากที่ลง12ราศีเสร็จแล้วพอเข้าสู่ต้นเดือนแน่นอนทุกคนก็จะได้เล่น Pick a Deck Pick a Card กันใหม่นะคะยังไงก็ฝากให้ติดตามคลิปอื่นๆคลิปใหม่ๆในช่องพี่หมอด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ